กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา หมู่ เจ็ด ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งเงินทุนของชุมชนที่เกิดจากการรวมตัวของคนในชุมชน เพื่อระดมเงินออมของคนในชุมชนไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยยึดหลักคุณธรรม ห้า ประการคือ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจกัน และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน โดยให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ หนึ่ง ทำงานในรูปคณะกรรมการโดยให้สมาชิกเป็นผู้คัดเลือกตัวแทน สอง สมาชิกร่วมกันกำหนดระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม และสมาชิกปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด สาม มีการจัดทำบัญชี เอกสาร หลักฐานต่างๆของกลุ่มชัดเจนเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ สี่ คณะกรรมการมีการประชุมชี้แจงผลการดำเนินงานทุกเดือน เริ่มต้นตั้งกลุ่มออมทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีสมาชิกเริ่มต้น สี่สิบหก ราย เงินสัจจะเริ่มต้น สามพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ปัจจุบันมีสมาชิก สองร้อยหกสิบสาม ราย คิดเป็นครัวเรือน แปดสิบสาม ครัวเรือน เงินสัจจะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ คณะกรรมการและสมาชิกมีการเข้าร่วมโครงการต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานองค์กรอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา สามารถจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกได้หลายกิจกรรม โดยจำแนกออกเป็น สาม ประเภทคือ หนึ่ง ให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อนำไปประกอบอาชีพ สอง ศูนย์สาธิตการตลาด เพื่อแก้ไขปัญหาการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค และปัจจัยการผลิตที่มีราคาแพง แล้วนำมาขายให้กับสมาชิกในราคาถูกกว่าท้องตลาด สาม กิจกรรมธนาคารข้าว ธนาคารข้าวคือธุรกิจของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ที่ดำเนินการซื้อขายข้าวเพื่อแสวงหาผลกำไร แบ่งปันในหมู่สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นการแก้ไขปัญหาการขายผลผลิตในราคาถูกโดยวิธีรวมกันขาย กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา มีการขยายผลหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้สนใจทั่วไป สามารถเป็นวิทยากรและเป็นแหล่งเรียนรู้ของหมู่บ้านได้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมดังนี้ หนึ่ง สมุดลงรายการซื้อสินค้ารายครัวเรือน โดยให้สมาชิกซื้อสินค้าลงจำนวนเงินที่ซื้อในแต่ละครั้งด้วยตนเอง เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณเงินปันผลปลายปี สอง การซื้อสินค้าระบบตลาดลอยฟ้า คือการสั่งซื้อสินค้ากับศูนย์สาธิตการตลาดในปริมาณที่มากๆ และศูนย์สาธิตก็ทำการสั่งซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอ ให้นำมาส่งกับสมาชิกโดยตรง มีการใช้เทคโนโลยีความรู้ใหม่ๆในการขายสินค้าเช่น การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการสแกนจ่ายได้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา มีการสร้างประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะดังนี้ หนึ่ง สร้างรายได้แก่สมาชิก และสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชนชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่อง สอง มีการจัดสรรผลกำไรเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการจัดสรรปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เช่น การซ่อมประปา พัฒนาหมู่บ้าน หอกระจายข่าว และซ่อมถนนในหมู่บ้าน สาม เป็นตัวอย่างแก่กลุ่มองค์กรต่างๆในท้องถิ่นได้ รางวัลที่ปรากฏแก่สาธารณะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตต้นแบบของจังหวัดขอนแก่น
แตกต่างเฮาบ่ได้ไปยืมหนี้ยืมสินทั้ง นอกระบบมาใช้ เฮาเอาเงิน จากส่วนออมของเฮานี่มา ฝากมาออมนี่มายืมกู้หนี้ยืม เพิ่นมาใช้เฮาก็ สิ้นปีเฮาก็ใช้ดอกเพิ่นไป ดีหลายบ่ได้ไปยืมเงินทั้งนอกอยากให้มีต่อไปบ่อยากให้ล่มบ่อยากให้เลิก เพราะว่ามันสะดวกในการ จัดซื้อจัดจ้างของเฮาค่ะเป็นของเฮาเอง
ง่ายขึ้นจ้ะ เพราะว่าเวลาเราอยากซื้อของเราก็ไปซื้อที่อันสาธิตการตลาดของเรานี่บ่ได้ลงไปซื้อตลาด เราซื้ออยู่นี่ วันนี้ยาม สิ้นปีมาก็ เราซื้อแล้วเราก็ลงไว้ ว่าเราซื้อจ่ายไปเท่าใด ว่าสิ้นปีมาเพิ่นก็มีปันผลกำไรคืนให้ลูกค้าจ้ะสมาชิกทุกคน แต่อยากฝากให้สมาชิกทุกคนมาเข้า ร่วมหุ้นนำกันจ้ะ เพราะว่าสินค้าหรือสิ่งของใดก็จะได้หมุนเวียนในหมู่บ้านของเฮาจ้ะให้มันเจริญขึ้นมีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านใน ร้านค้าของเฮาก็สิมีทุนขึ้นจ้ะ
ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเนาะค่ะหลังจากมีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้น พี่น้องในชุมชนก็ ลดการกู้ยืมหนี้นอกระบบเนาะค่ะแล้วก็ มีการนำดอกผลเนาะค่ะหลังจากที่เขาไปกู้ยืมเขาก็จ่ายดอกดอกเบี้ยก็ถือดอกเบี้ยร้อยละหกสิบเจ็ดสตางค์นี่ก็ถือว่าถือเนาะค่ะสำหรับคนในชุมชนความเปลี่ยนแปลงพี่น้องเขาก็อยู่ดีกินดีขึ้นมีเงินฝากเงินออมการฝากออมของพี่น้องในชุมชนเนาะค่ะก็เกือบหมดทั้งหมู่บ้านเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นผลดี สำหรับพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ซึ่งก็ก่อตั้งมาโดนเนาะค่ะก่อตั้งมาโดน ถือว่าเป็นผลดีเนาะค่ะความเป็นอยู่ของพี่น้องก็ดีขึ้นเนาะค่ะมีการส่งเสริมอาชีพหลังจากออมทรัพย์แล้วพี่น้องยังมีอาชีพเสริม ก็ส่งเสริมให้มีการปลูกผักเนาะค่ะในชุมชนอีกปลูกผักเพื่อเขาสิสร้างรายได้เนาะค่ะได้เงินจากขายผัก นำมาเป็นเงินฝากเงินออมให้กับพี่น้องในชุมชนของเขาเนาะค่ะ
พออยู่พอกินปลูกขายก็ กินกันเหลือกินก็ได้ไปขายพุ่นละละ ก็มีเงินได้ไปเก็บออมพุ่นละย้ำมันอันขายแล้วก็ได้เหลือก็ได้ไปเก็บออม ไปฝากไปออมน้ำเพิ่นทุเรียนละ วันที่สองของเดือนก็ได้ฝากทุเรียน ขอบคุณมีกลุ่มออมทรัพย์เพิ่นมาสนับสนุน แล้วก็มีรายได้พออยู่พอกิน ดิฉันก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
กับปลูกผักสวนครัวทั่วทุกชนิดนะคะ
แล้วแล้วก่อนที่พันได้มีกลุ่มออมทรัพย์มาสนับสนุนกับตอนเนี้ย ชีวิตความเป็นอยู่เรามันต่างกันมากบ่ครับ
ต่างอยู่
ตอนที่เรามาปลูกผักกับตอนที่เรามาเฮ็ดสวนเกษตรเนี่ยครับต่าง
ต่างกันต่างกันหลายอยู่ค่ะก็มีก็มีรายได้ขึ้นซุมื้อ ค่ะ ก็ขอขอบคุณครูผมทรัพย์หลายๆที่เขามาส่งเสริมเรื่องการปลูกผัก สวนครัวนี่ได้ก็ได้ ซื้อได้ขายเก็บไปตลาดกับพอได้ มีเงิน ใส่ใจในกลุ่มออมทรัพย์นี่ค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหญ้าคา มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชน